สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำต้นไม้ ชนิดหนึ่งนะครับที่สามารถปลูกในไหได้นะครับ ต้นไม้ต้นนี้ก็คือพุทธรักษาด่างนะครับ พุทธรักษาด่างสามารถปลูกในกระถางบัวก็ได้นะครับปลูกแบบบัวก็ได้ โดยใช้ดินเหนียวปลูกนะครับก็ น้ำท่วมไม่เป็นไรนะครับตัวนี้ อีกอย่างนึงก็ปลูกกับใส่กระถางได้นะครับ ผมเลยคิดว่า ถ้าเราปลูกใส่ไห ก็อาจจะสวยไปอีกแบบนะครับ ก็มาลองทำดูนะครับ อันนี้คือไหเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ผมก็จะเติมดินลงในไหก่อนนะครับ ดินผมก็ใช้ ดินถุงนะครับผสมกับ มะพร้าวสับนะครับแล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับ เติมลงไปเลยนะครับ ครับแล้วก็ถอดกระถางนะครับ พวกนี้ก็ถอดกระถางไม่ยากนะครับ ดันก้นนะครับก็จะออกแล้ว เราก็จะเอาดินส่วน ที่เกินออกมาออกนะครับ แล้วเราก็เอาต้นพุทธรักษาด่างลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็เติมดินให้เต็มนะครับ ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ การปลูกพุทธรักษาด่างในไหนะครับ ก็ดูนะครับถ้าชอบก็ทำตามได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ หากชอบคลิปผมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ